เมื่อวานติดค้างเอาไว้ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
อือฮึ
พูดถึงกรณีการเกณฑ์ทหารปีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าความคิดส่วนตัวของท่านนะ ใครที่ไม่อยากจะเป็น
มีแนวคิด
คือเป็นความคิดส่วนตัวของท่าน
อืม
ซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องไปศึกษายังไม่ใช่ว่าจะเอาตามนี้นะคะบอกใครไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์ให้จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน
อืม
เอาไปชดเชยเรื่องค่าตอบแทนที่เพิ่มขึ้นสำหรับคนที่สมัครใจจะเข้ามาเป็นทหาร
อืม
ท่านบอกมันแค่แนวคิดหนึ่งที่เสนอนะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะบางคนท่านก็พูดเองว่ามันเป็นเรื่องการแบ่งชนชั้นหรือเปล่า
อืม
แต่ในมุมท่านท่านบอกจุดนี้มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องค่าตอบแทนที่จะเป็นแรงจูงใจได้
ท่านพลโททวีพูลลิมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน แน่นอนประธานกรรมาธิการทหารของพรรคประชาชนน้องไบรท์
คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะ
บอกว่าเป็นแนวความคิดทำสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมายให้มันถูกกฎหมายอีกแล้ว
มันเป็นวิธีคิดที่ผิดมันไม่ต่างจากเรื่องคุกมีเอาไว้ขังคนจนคุณวิโรจน์บอกอย่างนี้
อืม อืม
บอกแนวคิดของท่านผบ.เนี่ยน่าจะเป็นความพยายามที่จะสร้างนวัตกรรมแก้ปัญหา
อืม
เพิ่มอัตราการสมัครใจในการเกณฑ์ทหารเป็นการคิดที่อยู่บนพื้นฐานของจำนวนกำลังพล
อืม
เก้าหมื่น นายเท่าเดิมมันไม่ได้ลดลง
อืม อืม
แต่ปัจจุบันน่ะคุณวิโรจน์บอกคนรวยที่เขาไม่อยากเกณฑ์ทหารเขาก็จ่ายเงินอยู่แล้วสองขั้นตอน
อืม อืม
อันนี้อันนี้ข้อมูลคุณวิโรจน์นะคุณวิโรจน์กำลังกล่าวหาว่าที่จ่ายสองขั้นตอนเนี่ยคือจ่ายให้สัสดีซึ่งคาดว่า
อืม
สองพัน ล้านบาทต่อปี
อืม
ส่วนคนที่จับได้ใบแดงต้องเข้ากรมทหารก็จะมีการยกเงินเดือนให้นาย
อืม
ซึ่งส่วนนี้คุณวิโรจน์ก็กล่าวหาว่ามันประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปี
อืม
มองว่าท่านน่าจะอยากเอาเงินใต้ดินน่ะเรื่องที่มันอยู่ใต้ดินเอามาอยู่บนดินแต่มันเป็นวิธีคิดที่ผิดเพราะว่าสิ่งที่อยู่ใต้ดินมันไม่ใช่อบายมุขเราไม่สามารถทำให้การทุจริตคอร์รัปชันการรับสินบนการฉ้อราษฎร์บังหลวงกลายเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายได้เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้
อืม
ว่าท่านเองก็พยายามที่จะ สร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหาแหละเพื่อเพิ่มอัตราการสมัครใจนะครับในการเกณฑ์ทหารเนาะทุกวันนี้ คนรวยที่ไม่อยากเกณฑ์ทหารเขาก็จ่ายอยู่แล้วถูกไหมก็คือจ่ายเงินให้กับสัสดีบางท่านแต่ผมไม่เหมารวมนะสัสดีบางคนใช่ไหมเพื่อแลกกับการไม่ต้องเกณฑ์ทหารก็เคยมีการประเมินเอาไว้ว่าถ้าการจ่ายในแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องใช้เงินเนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนที่ต้องจ่ายอย่างเงี้ยประมาณสัก สองพัน ล้านด่านแรกยังไม่ยอมจ่ายใช่ไหม ถูกจับไปละได้ ใบแดงเข้ากรมละโหอยากจะออกมากลับบ้านทำไงฮะก็ต้องยกเงินเดือนยกค่าประกอบเลี้ยงยกค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆให้นายใช่ไหมซึ่งก็มีการประเมินกันว่าปีหนึ่งเนี่ยก็มีประมาณสัก สองพัน ล้านสองก้อนก็รวมกันประมาณ สี่พัน ล้านบาทท่านก็คงคิดว่าจะเอาเรื่องที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ที่ชาวบ้านใครๆก็รู้อะมาอยู่บนดินซะ แต่ผมยืนยันว่าวิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีที่ผิดเนาะคุณไม่สามารถทำให้เรื่องการโกงกินการทุจริตคอร์รัปชันการรับสินบาทคาดสินบนใช่ไหมการฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยเอามาทำให้สิ่งต่างๆในนี้มันถูกกฎหมายได้ไงแต่เดิมเรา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 เคยพูดกันใช่ไหมว่าคุกมีเอาไว้ขังคนจนคราวนี้ก็ค่ายทหารก็มีเอาไว้สำหรับคนจนอีกเหมือนกันหรือมีไว้สำหรับลูกคนจนอีกเหมือนกันคนทหารเนี่ยมันต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าจะเอาทั้งจริงๆที่จำเป็นจริงๆเนี่ยกี่นาย ห้าหมื่น นายไหม หกหมื่น นายไหมผมเชื่อว่าถ้าเกิดจำนวนตรงเนี้ยมันถูกคิดคำนวณอย่างดีจริงๆแล้วเราจะคำนวณงบประมาณได้แล้วเราค่อยมาคิดถึงแหล่งงบประมาณถูกไหม
อืมอ่ะท่านผู้ชม อ่าถ้าถามผมจบ ทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
เออ เออพูดถึงเรื่องนี้